คนวันนี้แม่เอามาเปลี่ยนกระถางให้น้อง พอดีว่าสังเกตเห็นใบใหม่เขาออกมาแล้วใบเขาเหลืองๆเหลืองแบบนี้ไม่ใช่ด่างนะคะทุกคน น่าจะมีปัญหาสักอย่างแม่ก็เลยไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็ดูราก ปรากฏว่ารากน้องเปื่อยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนเยอะ ฝนเยอะ เนี่ยค่ะ รากเปื่อยหมดเลย แม่จะเอารากที่เปื่อยเนี่ยออกแล้วก็เปลี่ยนดินให้ใหม่หมดเลยนะคะ แต่ยังโชคดีว่าจะมีรากรากที่สมบูรณ์ก็คือรากสมบูรณ์ก็คือรากสีขาวแบบเนี้ย แสดงว่ารากเขาสมบูรณ์ รากเขาดี แต่อย่างเงี้ยคือเปื่อยละราก เดี๋ยวเราต้องเอาออกเนาะ เดี๋ยวแม่เอาเปลี่ยนลงเข่งเลย ดินมันอุ้มน้ำเยอะไปเดี๋ยวต้องเปลี่ยนดินละเนาะ บอนกระดาษด่างขาวจ้ะนะคะทุกคน เดี๋ยวเอารากไปล้าง ล้างรากใหม่รากสวยอืมอืมมันจะมีตาหน่อออกมาแล้วด้วย มีตาหน่อหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละเนาะโอเค ถ้ารากสีขาวอย่างเงี้ยก็คือว่ารากเขาแข็งแรงนะ แต่ถ้ารากเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลช้ำๆอย่างเงี้ยคือรากเปื่อยละ รากเน่าละนะคะ เราก็เอาออกไปได้เลย เวลาเนี่ยแม่ก็สังเกตดูจากใบเขาแล้วว่าทำไมใบแปลกๆมันแกรนๆมันซีดมันเหมือนเป็นไวรัส ก็คิดเอาอะนะว่าจะมาดูรากซะหน่อย ปรากฏว่ารากเน่าจริงๆด้วย เนี่ยล้างประมาณนี้พอค่ะ แล้วเราก็ลงดินใหม่ได้เลยแล้วเปลี่ยนลงเข่งเลย ใช้ดินที่โปร่งมากขึ้น เนาะ ใส่เพอร์ไลท์กับมะพร้าวตัดเนาะ แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลยที่แบบว่าทำให้ดินโปร่งไม่ให้แน่นเกินไปเนาะ ช่วงหน้าฝนเราก็ให้ดินมันโปร่งๆหน่อย จะได้ใบน่าเดี๋ยวมาดูใบกันสุขภาพน้องน่าจะดีขึ้นอ่ะนะคะ โอเค